MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ MACO Sharing Podcast EP ที่ 83 ทุกเช้าวันพฤหัสนะคะสำหรับวันหยุดนี้เรามาอัปเดตสาระไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เรามีเทรนด์โฆษณามาฝากอีกเช่นเคย แต่ว่าครั้งนี้พิเศษตรงที่เป็นอุตสาหกรรมที่เราค่อนข้างใกล้ชิดกันมากๆในชีวิตประจำวันของเรา แต่ว่าทาง MACO Sharing Podcast เนี่ยก็ยังไม่เคยหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะคะ เราจะเลือก topic ในเรื่องของเทรนด์โฆษณาสำหรับอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มมาฝากกันค่ะ ใครเป็นนักการตลาดแบรนด์สาย FMCG ไม่ควรพลาดมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเทรนด์ที่ผู้บริโภคเนี่ยทำอาหารที่บ้านนะคะ โดยตามรายงานของ Institute of Food Technologies นะคะ ก็พบว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยกำลังผลักดันให้เหล่า Gen Z และผู้บริโภคยุค Millennial นะคะ กลับมาใช้งานห้องครัว โดย 6 ใน 10 ของกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 25-34 ปีนะคะ หันมาทำอาหารเย็นที่บ้านมากกว่าปีที่แล้ว และเขาเนี่ยต้องการมื้ออาหารที่เรียบง่าย ประหยัดดีต่อสุขภาพจึงเน้นไปที่วัตถุดิบที่เป็นพืชผัก แต่ว่าก็ยังมีการเน้นรสจัด นอกจากนี้พวกเขาเนี่ยกำลังหัดทำอาหารหรือว่าเรียกว่าเลียนแบบให้เหมือนกับรสชาติที่พวกเขาเคยได้ไปนั่งกินนอกบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเทรนด์นี้นะคะก็ถูกเติมเต็มในตัวของมันเองอยู่แล้วเนื่องจากโควิดที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวนะคะหันมาทำอาหารที่บ้านมากขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สะดวกในการออกไปซื้ออาหารข้างนอกนั่นเอง แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่พบก็คืออาหารแบบที่ซื้อกลับมากินที่บ้านเนี่ยค่อนข้างมีราคาที่สูง แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนพนักงานในการบริการร้านอาหาร จึงทำให้การทำอาหารที่บ้านเนี่ยได้รับสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอกย้ำด้วยผลวิจัยนะคะ ที่พบว่ามีการ search ข้อมูลเกี่ยวกับการทำอาหาร อย่างเช่นการค้นหาหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็เรียกว่ามาแรงมากกว่าช่วงของการเกิดโรคระบาดนะคะ แล้วก็การค้นหาของอุปกรณ์ทำอาหาร แล้วก็ keyword อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการทำอาหารเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เพื่อดึงดูดใจเหล่าเชฟมือใหม่ที่ชอบทำอาหารที่บ้านนะคะ นักการตลาดด้านอาหารเนี่ยก็ต้องสามารถได้ประโยชน์จากการแสดงให้เห็นว่าการปรุงอาหารด้วยส่วนผสมต่างๆนั้นเนี่ยมีความง่ายเพียงใดหรือว่าเราอาจจะทำคอนเทนต์ที่เสนอสูตรในการเตรียมอาหารอย่างรวดเร็วภายใน 30 นาทีก็ได้เลยนะคะ เรียกว่าสร้างตัวเลือกในเรื่องของการให้เขาเนี่ยมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่าย แล้วก็เป็นเรื่องของการประหยัดต้นทุนในการทำอาหารทำให้พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นนะคะว่าการรับทานอาหารเองที่บ้านเนี่ยก็อร่อยได้ค่ะ อย่างการทำคอนเทนต์ที่มีการจัดรูปภาพบนโต๊ะอาหารหรือว่าโต๊ะดินเนอร์ที่สวยงามเนี่ยก็สามารถดึงดูดสายตาจากผู้บริโภคได้ด้วยละค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ Digital and E-commerce นะคะ ที่มาแรงในทุกอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่าจะยิ่งสำคัญมากขึ้นกับเทรนด์ของการทำอาหารที่บ้าน นั่นเกิดจากความต้องการวัตถุดิบต่างๆ จากร้านค้านะคะ แต่ว่าผู้บริโภคจำนวนมากเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของความสะดวกสบาย เพราะว่าต้องการที่สั่งซื้ออาหารได้จากโดยตรงจากที่บ้านเลย โดยไม่จำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกบ้านนั่นเองนะคะ โดยในปีหน้าหรือว่าปี 2566 เนี่ยคาดว่า 10% ของยอดขายบน e-commerce เนี่ยจะเป็นสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคนั่นเองค่ะ แล้วก็รายได้ดิจิทัลจาก Walmart นะคะ และยอดขายของชำแบบ Click and Collect เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยในฐานะส่วนแบ่งของ e-commerce ค่ะ และสำหรับผู้ที่ต้องการข้ามในเรื่องของการทำอาหารด้วยตนเองนะคะ ก็จะพบว่าการจัดส่งอาหารแบบ Delivery เนี่ยก็มีการได้รับความสนใจเช่นกัน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตในครึ่งทศวรรษหน้าเช่นกันค่ะ แม้แต่อย่างช่วง Prime Day ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ การซื้ออาหารแล้วก็ของชำเนี่ยพบว่าเพิ่มขึ้นถึง 12% เลยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการเติบโตสูงสุดอันดับ 3 ของสำหรับ Mega Sale ออนไลน์ประจำปี 2565 เลยล่ะค่ะ ดังนั้นการลงทุนเพื่อที่แบรนด์อย่างเราเนี่ยจะสร้างตัวตนในโลกดิจิทัลนะคะ ก็จะช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยโดดเด่นแล้วก็ผู้บริโภครับรู้มองเห็นได้นะคะ แล้วก็เลือกใช้บริการเราหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยรักษาตำแหน่งอย่างทันท่วงทีนะคะ ในช่วงที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้ค่ะ การโฆษณาแบบเป็นโปรแกรมที่ยืดหยุ่นแล้วก็คล่องตัวเนี่ยจะสามารถช่วยสำรวจตลาดที่ยากจะคาดเดาแบบในปัจจุบันอีกด้วยนะคะ แล้วก็การนำเสนอข้อความที่มีคุณค่าไปสู่สายตาของลูกค้าในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการอย่างแท้จริงค่ะ แล้วก็เนื่องจากผู้บริโภคนะคะ ใช้งบประมาณหรือว่ามีบัดเจ็ตในด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยมากขึ้นผ่านช่องทางดิจิทัลนะคะ เมื่อรวมกับพื้นที่ดิจิทัลที่กระจัดกระจายแล้วก็มีความซับซ้อนเนี่ยเรียกว่ามีหลายแพลตฟอร์มหลายช่องทางให้แบรนด์เนี่ยเลือกไปทำการตลาดนะคะ แบรนด์ต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถได้รับประโยชน์จากการลงทุนในแพลตฟอร์มโฆษณาดิจิทัลต่างๆ เพื่อใช้ในการปรับปรุงการโฆษณาทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่ 3 ค่ะ ก็คือเรื่องของความกังวลในเรื่องสุขภาพแล้วก็โภชนาการนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยจากเรื่องของการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจนะคะ ที่ผู้บริโภคหลายคนเรียกว่าทุกคนเลยให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากต่อแบรนด์อาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยเขากำลังคิดหาวิธีดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้น ผ่านการควบคุมอาหารหรือว่าการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเทรนด์ที่สำคัญก็ที่ค้นพบดังต่อไปนี้นะคะว่า 60% ของชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่กับคนที่ควบคุมโรคด้วยวิธีการรับประทานอาหารนะคะเนี่ยคิดเป็นมูลค่ายอดขายของชำต่อปีถึง 268 พันล้านดอลลาร์เลย แล้วก็ยอดขายทั่วโลกของอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 18 พันล้านดอลลาร์นะคะ เป็น 292 พันล้านดอลลาร์ในปี 2564 ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเพิ่มขึ้นของเทรนด์ Flexitarianism นะคะ หรือว่าการยืดหยุ่นระหว่างอาหารมังสวิรัติแบบ full option หรือว่าเต็มรูปแบบเลย กับอาหารมังสวิรัติที่อนุญาตให้เราเนี่ยยังได้เพลิดเพลินกับเนื้อสัตว์บ้างเป็นครั้งคราวนะคะ เทรนด์นี้เนี่ยก็ทำให้เนื้อสัตว์จากพืชแล้วก็โปรตีนเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลย แต่ว่าก็อย่าลืมให้ความสนใจในประเด็นที่ผู้บริโภคเนี่ยกำลังให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างเรื่องของด้านความยั่งยืน แล้วก็แหล่งอาหารจาก local หรือว่าท้องถิ่นด้วยนะคะ มาจบกันที่เทรนด์ที่สุดท้ายค่ะ ก็คือ FOMO สำหรับ LTO เราเคยได้อธิบายไปแล้วนะคะ ใน EP ที่ 79 ว่า FOMO คืออะไร ถ้าใครอยากรู้ลึกก็สามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้ที่ EP 79 อีกครั้งค่ะ แต่ว่าขอสรุปแบบคร่าวๆนะคะ FOMO คือย่อมาจาก Fear of Missing Out หรือว่าความกลัวที่จะพลาดโอกาสสำคัญค่ะ และ LTO นะคะก็คือ Limited Time Offer หรือว่าข้อเสนอที่จำกัดเวลาค่ะ โดยการรับรู้ถึงความขาดแคลนนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากสามารถสร้างยอดขายได้นะคะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากความกลัวของผู้คนหรือว่าลูกค้าที่จะพลาดโอกาสนั้นๆ หรือที่เราเรียกกันว่า FOMO นะคะ ตั้งแต่อาหารแบบไฮบริดไปจนถึงอาหารที่อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เหล่าคนดังหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ได้คัดสรรกันมานำเสนอให้ผู้บริโภคนะคะ ข้อเสนอแบบจำกัดเวลาเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือที่แบรนด์เนี่ยกำลังกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็กระตุ้นให้เร่งเกิดการใช้จ่ายก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะพลาดโอกาสในการทดลองหรือว่าริมรสไปนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างโปรโมชั่น LTO นะคะ แล้วก็การตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้ถูกแสดงบนเมนูอาหารจานด่วนมาระยะหนึ่งแล้ว เช่น Combo Travis Scott นะคะของ McDonald's ที่กระตุ้นยอดขายที่ลดลงในสหรัฐ หรือว่า Golden Arch ในปี 2020 ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความร่วมมือมากขึ้นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Justin Bieber Tim Hortons นะคะ Popeyes แล้วก็ Dunkin' ร้านอาหารที่ให้บริการด่วนเหล่านี้เนี่ยก็เห็นการตลาดของ McDonald's เนี่ย มีความประสบความสำเร็จนะคะ ก็เล็งเห็นถึงจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมของการใช้ LTO ในการทำโปรโมชั่นเช่นกัน เรียกว่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีการบอกต่อแบบปากต่อปากบนโซเชียลมีเดียค่ะ แล้วก็พวกเขาเนี่ย ยังได้รับประโยชน์นะคะ เมื่อลูกค้าดาวน์โหลดแอปมือถือก็จะทำให้เกิดการสั่งซื้อ แล้วก็การชำระเงินที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนื่องจากสามารถสื่อสารกันได้ภายในแอปเลยนะคะ แม้ว่า movement เหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในแผนการรับประทานอาหาร แต่ว่าแบรนด์ด้านอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็มีวิธีมากมายที่จะสร้างความตื่นเต้นหรือกระตุ้นความอยากรู้ของผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่น การที่เราไป เพิ่มรสชาติใหม่ๆแบบ Limited Edition เนี่ยก็สามารถสร้างความสนุกสนานได้เช่นกัน ก็เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมในการแสดงความสามารถของแบรนด์แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเทรนด์โฆษณาในอุตสาหกรรม Food and Beverage จะเห็นว่ายังมีช่องว่างอีกมากมายนะคะ ให้นักการตลาดเนี่ยเข้าไปเล่นแล้วก็ไปสนุกสนานกับการทำคอนเทนต์หรือว่าทำ marketing เพื่อตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ ก็หวังว่าหลายๆคนจะสามารถนำไปปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้นะคะ เพื่อที่จะสามารถสร้างประสบการณ์การซื้อที่ดีให้กับลูกค้าตลอด Customer Journey ของพวกเขาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนั่นเองค่ะพฤหัสหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับ topic เรื่องอะไรกดติดตาม MACO YouTube เอาไว้เลยนะคะ รับรองว่าน่าสนใจแน่นอน ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณบทความดีๆแบบนี้จาก basic.net นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้บริการซอฟต์แวร์ค่ะ โดยวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ